ประวัติคุณรุ่งนภา คุณรุ่งนภา สุขรม เกิดวันที่ 15 มกราคม 2505 เป็นคนอีสาน มีฐานะครอบครัวที่ยากจน ดิ้นรนต่อสู้ มาตั้งรากฐานที่จังหวัดเชียงใหม่ มีมรสุมทำให้เธอต้องใช้ชีวิตต่อสู้กับลูกๆสองคนตามลำพัง ด้วยความยากจน เธอจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกๆได้มีกิน ตั้งแต่ล้างห้องน้ำ เด็กเสิร์ฟ กัปตัน รปภ. ทำงานทุกอย่างที่ได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ร้องเพลงตามสวนอาหาร บางครั้งต้องหอบหิ้วลูกไปที่ทำงาน เลิกงานแล้วจึงได้พาลูกกลับบ้าน เที่ยงคืนบ้าง ตีหนึ่ง ตีสองบ้าง บางครั้งต้องล้มทั้งยืน แต่เธอก็ทนต่อสู้กับความลำบากเพื่อได้เงินมา เคยทำร้านเสริมสวยที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาตลอด จนเมื่อปลายปี 45 จึงเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอชอบร้องเพลง แต่งเพลง และสนใจในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เรียนรู้ในด้านธรรมะ ปัจจุบันท่านได้เป็นผู้บรรยายธรรมะ และเป็นผู้นำระดับสูงของบริษัทริทเนเจอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด เจ้าของสโลแกน คำว่าสู้ ยืนคู่ คนจน